ถ้าไม่กล้าก็เอานี้ก็ได้
เพื่อเพื่อนนะคะ
เอาตูดมา
ก็เลยขอบคุณเขายกมือ เอาดูดมเป็นไงบ้าง
โอ้ต้องได้สักรูปเหรอวะ
ไม่ติดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
อยู่ในใจ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
เราอยู่ไหนนะตอนนี้
เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหม
กำลังหาทางที่จะไป
สวนเบญจ อะไรนะเบญอะไรนะสวนเบญนั่นแหละ
ได้สวนเบญ
ประสบการณ์การขึ้น MRT เมื่อกี้สิ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
อยู่ว่า
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แจ็ค ก็คือ วันนี้เป็นวันที่ปจรมาพอดี และเนี่ยก็เป็นคนไม่รู้ว่าเป็นคนหน้ามืดง่ายอ่ะ ปกติเมื่อก่อนก็เป็นแต่ว่า หายไปสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ก็กลับมาเป็นอีกหรืออาจจะเป็นเพราะเป็นประจำเดือนด้วยมั้ง รู้สึกหน้ามืดอะแบบรู้สึกแบบ จะหน้ามืดก็เลยออกมานั่งพักก่อน
สองข้าง
สุดท้ายเราก็มาถึง
ที่นี่ยัง
ปลอดภัยหรือเปล่า
ขอบคุณพี่ๆรปภที่ทำหน้าที่อย่างดี
ขอบคุณครับ
ในการช่วยเหลือเพื่อนหนูนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะ โอ้
วันนี้มาในธีม
Signature Layer Custom on the Rock
อ๋อเลยล็อกหน้ามืดบน MRT
ใช่ค่ะวันนี้มี
เอ๊ะ อันนี้สวยกันจัง วันนี้มาในธีมอะไรคะ
ธีมหวานหวาน Layer Custom Signature on the Rock อะไรไม่รู้
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
ในทีมแกรมแกบแกบค่ะ
แกมกับแกรบก็คืออะไร ไม่มีจะกิน
ติดแบบ
ลุกก็คือลูกคุณมากนะคะ
เราไม่มีอะไรจะกินนะคะ
จริงไหม
ถ่ายเป็น vlog อ่ะ
ใช่ไงนี่ก็ถ่าย vlog อยู่
ใช่ เอาอะไรเอาอันไหนก่อน
จับพร้อมกัน
เออเออมาไปมึงแต่นี่มันไม่รับประกันแล้วกระโปรงขาวทั้งคู่เลย หนึ่ง
สอง
แป๊บนึงมัน ทำมึงอยู่อ่ะหนึ่ง
สอง
สองสาม
มันพร้อมกันตรงไหน เขาจะมีทางเข้าไปตรงเนี้ย ทำไมช็อตอย่างเงี้ยงง
มันอยู่ใกล้มอเราเหรอ
ใช่มันอยู่ตรงมอใช่ไหมมันอยู่ตรงมอเลยใช่ไหม
เหรอ
ใช่ไหม
ที่ไปอ่ะ
เออไอตลาดลับอ่ะ
ตลาดรับตลาดอ๋ออ๋อใช่ใช่
ใช่มันอยู่ตรงมอเลย
คิดไปกี่โมงบอกด้วย
หรือว่าทักไปคุยมันเลย กูขาวขึ้นไหม ลองพื้น
เอาคืนเนี้ยกูไปซื้อมา สีมัน พอดีกับหน้ากูไปปะ
เป็นการหมุนกล้องเวลาคนพูด
เราจะเริ่มทำคอนเทนต์กันหรือยังสาว
เอ้ย
พอแล้วอย่าไปทำตรงโน้นอะตรงเออได้
ๆตรงนี้ไม่ถ่ายเหรอ เดี๋ยวไปสิโทรศัพท์น้องอยู่ไหน
เดี๋ยวไปสิเดี๋ยวไปสิ
อ้าวหลบหลบ
เดี๋ยวไปสิ
หลบไปไหนอ่ะ
จะถ่ายรูป
อ๋อจะถ่ายรูป เออ ถ้ากูหลบได้ไหม
โอ้
ต้องเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายตอนนี้นะ
เป็นไร
แดด
มึงเบื้องหลัง
ไปไปไป จะมีพ็อปปะ
เออ
อ่ะ
กูลบ TikTok ไปเลยเฮีย่
เออ นี
ดีดีแล้ว
ถ่ายแบบที่แอนถ่ายไหมถ่ายแบบผ่านกล้องอ่ะถ่ายรูปผ่านกล้อง
เนี่ยหรอ
ใช้โทรศัพท์มือถือได้ไหม
เข้ามาอยู่ด้วยกันดิ ปึ๊บ
ไปถ่ายเป็นอันนี้หรอเสร็จ เป็นแบบสี่เหลี่ยมนี่หรอ
เนี่ยอันนี้มันเห็นไหมเออ
โอ้ได้ได้ได้ทำไมเป็นขีดๆวะในโทรศัพท์เป็นขีดอ่ะ
อ๋อน่ะ ไหนโทรศัพท์ขีดนะ
เนี่ย
มันเป็นขีดอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ มันเป็นขีดที่วัดว่ามาให้มันตรงหรือไม่ตรงไง
เอาละ
อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นั่นนี่หว่าวิดีโอ อันนี้ใครสวยสุด
ไม่
ก็ต้อง
ถามผู้ชม เม้นมาค่ะเม้นมาเม้นมา
เม้นมาใครสวยสุด นี่ หรือนี่ หรือนี่
ไหนไหนไหน
ยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อ
ยังไม่ชา
ทำไมลิปพี่สีไม่ชัดเลยวะ
ฮะ อะไรไม่ช็อตนะ
ยังไม่ชัด
อ๋อ ไม่ใช่
ยังไม่ช็อต เราจะไปกันยังหรือยังจ้าสาวๆไปเป้า เนี่ยกระจกนี้อ้วนเหรอไม่เอา
เฮ้ยทำไมรูปขอบเพียว
เอาหน้าแอนอ้วนมันคือผอม
อ้าว ออกทางไหนอะ
นู่น
ถ่ายวอล์กวีค เป็นพี่ฟุกกะลอน เราต้องทันทุกเหตุการณ์
ไม่รู้หรอก โอ้โหร้อน
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่อะไรร้อน
อยู่ไหนสวน
นั่นหรอ ถามเขาไหม
ไปถามพี่รปภปะ
บันได อ๋อโอเค
อ๋อขอบคุณค่ะ
ถึงจะพาทีมกันแดดมาก็เถอะ
ชีวิตสาวติดแกรม
ขอเหยียบย่างหน่อยนะคะ
ขอเหยียบย่าหน่อย
มีคนตายเพราะปั่นเป็ดไหมเนี่ย แบบโดนแดดสลบ อ๋อนี่ไง เนี่ยคือสวนเบญ อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะอยู่ฝั่งนึงเพราะว่าปกติอ่ะกูอาจจะชอบไป
เออ
ปีมันอยู่ตรงนู้น
ใช่ปีมันอยู่ฝั่งนั้น
ฝั่งเดิน ล่มไหม
ร่มมีร่ม
ต้มมาด้วย
เอาแน่นอนแบ็คพิง
นี
แล้วสีชมพูด้วยนะ
่
แบ็คพิงโอ้โห แล้วพอไหมเนี่ยสามคนคือกลางได้คนเดียว
อ๋อ นี
เฮ้ย
่
ได้อยู่
ติดแกรม
เกมเปิดใจ จะถ่ายยังอ่ะ เดินเร็วดิ เนี่ยเดินเร็วดิ ดูกล้องเหรอ เห็นไหม ยังไม่ยมนะแต่ว่าหน้ามาแค่ไม่ไหวเฉยๆอุ้ยแสงสวยมาก เพื่อนเห็นเหนียงแล้ว เดินเข้านี่เลย ไปเดินในที่ร่มๆเดินปะนั่งเดินปะ ที่มี องค์หนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นอะไปนั่งตรงนั้นไหม
มันคือศาลาพระเหรอ โทแล้ว
เดินข้ามประเทศกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย
เราถึงเมอร์ไลออนแล้ว กระโปรงขาวมันจะเปื้อนปะ
ก็เอาออกแล้วก็นั่ง
ข้างล่างมีที่นั่งน่ะใช่ไหม
ไหน
ใช่ไหมที่ผู้หญิงเขานั่งอยู่อะ
เราขอลมก่อนนะ
อืม
ดูด่าแดง
ก็คืออยู่ใช่ว่าอย่างนี้
อืม
นี่เขานอกทางออก ก็คือคนที่ กรุงเทพกับคนที่อยู่ญี่ปุ่นอะ
เลยไอ้น้องแอบบอก ได้เลยก็เลยต้อง ไม่จบ ไม่หรอกตอนที่แอนมันถ่ายให้ดีมีใช่ปะเออปวดมันก็หมด ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็มีครั้งหลังเดินผ่านมามัน
นี่อะไรอ่ะ
จริงปวดอยากไปด่ามากมันมาเป็นแก๊งไง
เอาได้ค่ะได้
นั่งกับชดอะ
เออเป็นแบบเป็นสวยอะ
มันจะแบบไม่ใช่แบบนี้หรอไม่สวยไหมอย่างเงี้ยที่อยากไปอย่างนี้แต่เป็นให้ได้ชมพูเหรอ
ได้ครับ
เอานะชมพูแล้วก่อนนะ
ไม่ชมพูตรงไหน
เออชมพูก็วันนี้กะจะเอานี้แหละแต่ว่าคิด
ชมพูอะไรน่ะ มันไม่ชมพูดูปึ้งให้กล้องดูชมพู
ชมพูไหมทุกคน
มันม่วงค่ะมันม่วง
ตาบอดสีเหรอ
เออโอเค
โอ
เป็นไร้
เอาเรื่องนี้
ไม่แต่ไม่เหมือนกันเลยนะ
ไอชมพูปะวะแดงไงสตรอเบอรี่
อ่าหนึ่ง
อันนี้ชมพูบ้านไหน ไอแดงบ้านไหนอ่ะแดงบ้านไหน
แดง แดงไหน แดงชมพูสตรอเบอรี่
แดงบ้านไหน
มันชมพูมันทับทิมมันเนี้ย
เออ
มันแดงตรงไหนอะ
อันนี้ชมพูมันไม่ชมพูเลยของกูยังสีแดง
น้ำเงินหรือฟ้า
มัน
กูไม่อยากถือเยอะ
ฟ้าน้ำเงินมันก็เหมือนกันหนึ่งสองสาม
เอาสแน็คแจ็ค <laughs> กูคิดว่าน่า
หนึ่ง
หนึ่ง
จะมี
สอง
สองสาม
สีเหลือง
สปอนเซอร์
สีเหลืองกูเคฟเย็น
โอ้ยเค้กเย็น
เข้ากันตรงไหน
เราตั้งใจมาให้กินกันเนี่ยแหละ
เยลลี
เฮ้ยอยากกิน่ สิ่งที่จำเป็นสำหรับการ เดินสวนเดินในประเทศไทยที่อุณหภูมิจะแตะ 40 องศา
40แล้วมั้ง เราอะรู้สึกว่า40แต่ว่าอุณหภูมิปกติน่าจะ30
ไม่อุณหภูมิในร่างกายเรามันก็สูงอยู่แล้ว
เออใช่
เออ
โอ้ยเราออกมานานแล้วยังเย็นอยู่เลย
สปอนเซอร์ปะเนี่ย
ความจริงซื้อไอ้ถาดนี้ถาดเดียวก็คือปกติแล้วนะ
ครบละ ก็ว่างั้นแหละครบจบเอ้าพวกมึงก็อึ้ง กูอะพยายาม
ทุกคนนี่คือเปลี่ยนไปแอคอย่างเงี้ย
พยายามแบบว่าอย่าเอาเยอะนะเพราะว่าน่าจะกินไม่หมดกันอะไรเงี้ย
ได้กินไม่หมดนะ
แล้วเขาแบบก็เอา อะ
ต่อไปเอาฝั่งแล้วโผล่ตอง
เอากลับไปทีนึง
แดกเองไปเอาไปเลย
แต่กูเจ็บแดกอ่ะ
ร้อน กูเนี่ยขนาดแจกได้วิดีโอเลย
ใช่ลูกสักนิดนึง
ซึ่งได้ไปแล้ว
สัก3 ลูกเท่ากับ
กับ3 ล้านลูกลง3 ลูก
ทำอะไรมั้ง
โอ้โห ว่างแล้วใช่ไหม ติดทำเองก่อน
โทรศัพท์ค้าง
Oh my god
มันอะไรรู้แล้ว โทรศัพท์ค้างอ่ะ โทรศัพท์แอนเนี่ย ว้าว ร้อน ชอบไหม
จะไปไหนก็ต้องหอบหิ้วของด้วยนะคะ
อย่าเล่นกับแบก
ชีวิตติดแกรมก็ประมาณนี้
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นติดแกรมนะคะชื่อตอนนี้
เขาดูเปล่าเปลี่ยว เหงามาก
เดินไปแตะ คือสวยแล้วป้าอยากไปหาอะไร
นั่นดิกลับเลยปะล่ะ อันนี้
อะไรอะ
ให้เลย
ภาพสุด สภาพนะคะย้อนกอคลิปค่ะทุกคนกอคลิป
ร้าน เราพูดคำว่าร้อน88 ล้านรอบ
ประเทศไทย
ครับ
ไม่มีลมเลย หมายถึงไม่มีลมอ่ะแบบลอลิงอะไม่ใช่รอเรือ กลับไปดูต้นคลิป intro และกลับมาดูตรงนี้ตอนนี้
โอ้
โอ
โอ้
้
ฮัลโหล
มันก็เย็นอยู่นะ
เย็นเอาไหม
ประมาณนี้
คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ
เริ่มเย็นแล้วไง หมายถึงว่าเริ่มเย็นอะหมายถึง ตกเย็นไม่ใช่ลมเย็น
คอมเมนต์ค่ะอีนี่พูดวกวนวนไปหรือเปล่า
เราได้ตัวช่วยท่า item
ว้า เย็นอะ
ตัวช่วยธรรมชาติ
item ที่ทุกคนมาสวนเบญสามารถหาได้
ทุกคนรวมใจ หอน หอนเด้
อุ้ยน้ำแตกอะ
ร้านที่กูโทรไปแล้วเรานั่งโบ๊ท กัน
ใช่
อะ
จะได้นั่งยูเนียนไปลงยูเนียนเลย
นั่งยูเนียน ไปลงยูเนียน
นั่ง MRT ไปลงยูเนียน เป็นไงล่ะ ประเทศไทยทำให้คนเป็นบ้า
ไม่ค่ะมึงค่ะมึง
มันไม่เกี่ยวเลยโอ้โหย้อนแสงมากแต่ว่าไม่เป็นไร
ง่วง ต้องเอากระเทียมมาเยอะๆกระเทียมอร่อย
มา มาเฮียทุกคน
ตอนที่กูไปหาหมอกูจำชื่อหมอคนนี้ได้เลยเพราะว่าทำรายชื่อหมอ
เออแอน
แล้วคือ พี่ทะเบียนแกบอกว่ายังเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนเป็นพนักงานที่นี้ไหมอย่างเงี้ยกูเลยคิดในใจว่าเอ้าไม่เอาชื่อกูออกเหรออย่างเงี้ยกูบอกว่ายังเขาบอกยังแต่ไม่ค่ะ ตอนนั้นปวดท้องหนักมากไม่ค่ะคือแบบต้องไปหาหมอ ทำโพสอย่างนั้นใช่ไหมชื่ออะไรเงี้ย
อันนี้ลองสีดำ
อะไร
ลองสองอัน
ลองอะไร
คุยนะ
ก็สั่งตัว
อืม
แค่นี้เนาะจะเอาอะไรเพิ่มไหมที่กระเทียมไหม
เออกระเทียมไม่เอาแล้วนะแต่กูไม่อยากเลยแล้วอ่ะ
กระเทียมเราก็สั่งเองเหรอ เข้าใจได้เลยต้องสุดแต่กูก็ไม่นะไม่งั้นไหนหรอวะ
นี่โตเกียว
เฮ้ยเราไปกินคนเดียวหมดเลยเหรอมาทองอ่ะกินนั่งอ้าวจะว่าน่ากินจัง
ไม่ได้กิน
คือมันเสียวะ สุดท้ายก็ต้องเดินเข้าไปเองเพราะอะไรเดินเข้าไปส่ง แล้วแอนก็เดินเข้าไปตักกระเทียม
แล้วมีคำว่าแอนด้วยนะไม่เป็น
ก็กูไม่ได้กินกระเทียม
ไม่บีมด้วย
เฮ้ยรถไฟมาก็รถไฟมาไปเลย คนกินไม่ต้องตัก เพื่อนอะไร
แต่มันจิ้มซะเยอะเลยแจกมั้งไหมนะแย่
เดี๋ยวจะ
อันยอง
โอเชียนใน